ดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาล 1ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่ 6 ค่ะ หน้านี้นะคะลูก เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ การเล่นของเล่นให้ปลอดภัย การเล่นของเล่นทุกชิ้นเด็กๆจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัย และรู้จักระมัดระวังในการเล่นของเล่นไม่ให้เกิดอันตรายต่อตนเองและเพื่อน โดยการเล่นกันดีๆและไม่ขว้างปาของเล่นใส่กันหรือแย่งของเล่นกัน เมื่อเด็กเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยทุกครั้งด้วยนะคะ สนทนาเกี่ยวกับการเล่นของเล่นให้ปลอดภัยและเก็บเข้าที่แล้วระบายสีรูปภาพ ในรูปภาพเป็นการเล่นของเล่นกับเพื่อนๆใช่ไหมคะ เวลาเล่นของเล่นเด็กๆก็ต้องเล่นกันดีๆ ไม่ขว้างปาของเล่นใส่กัน เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ เมื่อเด็กๆเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมเก็บของเล่นใส่เข้าชั้นหรือว่ากล่องของเล่นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงาม เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาให้เด็กๆนับจำนวนภาพจากด้านบน แล้วระบายสีช่องตัวเลขตามจำนวนที่นับได้ เขาถามว่ามีเด็กช่วยกันเก็บของเล่นกี่คนคะ ในรูปภาพข้างบน มีรูปภาพอยู่ 1 2 2 คนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องระบายสีในช่องเลข 2 ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายลงไปเลย เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมระบายสีรูปภาพข้างบนด้วยนะคะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ ค่ะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนค่าไทยของกรมขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 32 ค่ะ อ่านคำตามภาพ ลากเส้นตามรอยประแล้วระบายสีภาพนะคะ ในรูปภาพก็คือถอฐาน ถอฐาน จากนั้นให้เด็กๆคัดทอฐานลงไปตามรอยประนะคะลูก เด็กๆฝึกคัดเขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะ จากนั้นรูปภาพข้างล่างก็จะเป็นคำว่า รูปภาพ พอสำเภา ภูเขา เด็กๆก็คัดพอสำเภาลงไป ให้ครบทุกตัวเช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ จากนั้นเด็กๆก็ระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล 1สำหรับใบงานกิจกรรมศิลปะวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานที่เป็นรูปภาพของเล่นนะคะ โดยรูปภาพจะอยู่ข้างล่าง เขาให้เด็กๆตัดรูปภาพข้างล่างนี่แหละค่ะ แล้วให้เด็กๆแยกประเภทของของเล่นตามวัสดุที่ผลิตนะคะ ของเล่นที่ทำจากไม้ นี่นะคะ ช่องนี้เป็นไม้ จากผ้า โลหะ พลาสติก เมื่อเด็กๆตัดเสร็จแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ลูก แล้วมาแยกเลยนะคะ แยกประเภทของของเล่นกัน ของเล่นที่ทำจากไม้ได้แก่ รถใช่ไหมคะลูก อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ ตัวต่อบล็อกไม้ มีเครื่องบินที่ทำจากไม้ แล้วก็จะมีอะไรคะลูก เหมือนจะเป็นเครื่องดนตรีใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นระนาดที่ทำจากไม้ ส่วนผ้าก็จะได้แก่ตุ๊กตาผ้าต่างๆ ใช่ไหมคะลูก โลหะก็จะเป็นรถที่ทำจากโลหะต่างๆ หุ่นยนต์ พลาสติก นี่เห็นไหมคะ ก็จะมีสะพานลื่น มีค้อนพลาสติก มีตัวต่อพลาสติก รถพลาสติกนะคะลูก แล้วก็บล็อกพลาสติก เด็กๆก็แยกออกมาตามแต่ละประเภทของของเล่นเลยนะคะ อันนี้คุณครูทำเป็นตัวอย่างแล้วนะคะลูก เดี๋ยวให้เด็กๆลองไปฝึกแยกกันดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะลูก เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ